ครับ
โอเคครับยินดีด้วยกับชัยชนะของสิงห์โดมทองนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่น้ำลายเหนียวคอมากๆเลย
ครับขอบคุณครับ ครับผม
การฝึกซ้อมของเราในไฟต์นี้เป็นไงบ้าง
ก็ซ้อมมาเต็มที่ครับประมาณ1 เดือนครับแล้วก็
1 เดือนซ้อมมา
ใช่ครับ
นะฮะกับคู่ชกคนนี้ได้มีการศึกษาเทปเขามามากมายขนาดไหนฮะ
ก็เคยต่อยกันแล้วครับมวยใน5 ยกครับ แล้วก็ศึกษามา3 ยกนี่กับ5 ยกไม่เหมือนกันนะครับ
เป็นไงบ้าง
3 ยกเขาอาวุธหนักแล้วก็อันตรายมากครับ <chuckles>
อันตรายมาก
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็พูดถึงการแก้เกมของเราสักนิดหนึ่งในไฟต์นี้
ก็แก้มา1ไม่แลกครับ2ก็เตะขวาครับถ้าว่าความหนักเขาหนักกว่าอยู่แล้วครับ
อือหือก็หวาดเสียวเหมือนกันแหละว่างั้น
ใช่ครับ <chuckles>
นะฮะสองยกแรกเนี่ยชกได้ตามแผนที่ตัวเองวางไว้ไหม
ใช่ครับ ตามแผนเลยครับเตะวนเตะวนครับ
อือหือแต่เขาก็พยายามที่จะเดินเดิน
ใช่ครับ
ไล่ต่อยเราเหมือนกันอะ
ใช่ครับ
นะฮะสองยกเนี่ยผ่านไปยังมั่นใจไหมว่าเอ้ยเราน่าชนะเขาอยู่
2 ยกมั่นใจครับ
แต่ยกสามเนี่ยสิเขาเร่งหนักมาก
ใช่ครับมาโดนปลายยกครับ แล้วก็เขามีเฮขึ้นมาครับ <chuckles>
นั่นน่ะสิเสียวไหมตอนนั้น
ใช่ เสียวครับก็จังหวะแลกกันครับ แล้วก็โดนต่างคนต่างโดนครับ <chuckles>
ต่างคนต่างโดน
ใช่ครับ
นะฮะตอนหมดยกเนี่ยสามยกเนี่ยตอนนั้นในใจคิดอะไรอยู่
ก็คิดว่าน่าจะชนะครับ แต่ก็กดดันอยู่ครับ <chuckles> ครับ
กดดันอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนประกาศคะแนนนี้ได้เสียวเลยเพราะว่ามันออกมา2-1เสียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสียงสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นสิงห์โดมทองที่ชนะ
ครับ
โล่งอกไหม
โล่งครับ <chuckles>
เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย
ใช่ครับคลายความกดดันเลยครับ <chuckles>
อือหือภาพรวมเราจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอะไรอยู่
ปรับปรุงก็เรื่องการออกอาวุธแบบว่าแลกกันเลยครับ เราติด5 ยกมาฝีมือ5 ยกเกินไปครับ <chuckles>
เนาะติด5ยกมากเกินไป
ครับ
นะฮะก็ต้องมาปรับจูนกันใหม่ว่างั้นนะครับแต่ของสิงห์โดมทองนี่ชกได้ทั้ง3ยกทั้ง5ยกแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะติดใจ3ยกมากกว่าหรือเปล่า
ใช่ครับ ได้หมดครับ <chuckles>
ได้หมดนะก็โอเคก็แล้วแต่โปรแกรมแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
นะฮะก็เป้าหมายของวันลุมพินีที่มองเอาไว้ถึงขั้นเซ็นสัญญามองไปถึงขั้นนั้นหรือยังฮะ
ก็มีบ้างครับ <chuckles>
ก็อยากจะได้เซ็นอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่คิดว่าตอนนี้ตัวเองฟอร์มขนาดนี้พร้อมหรือยัง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เห็นสมควรครับ <chuckles>
แล้วแต่โปรโมเตอร์
ครับ
นะครับผมแต่ว่าไงก็ตามก็มีการบ้านที่ต้องกลับไปแก้ไขเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
เรื่องน้ำหนักตัวมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีปัญหาครับเวท128ก็เวทปล่อยๆครับ27ยังได้ครับ26 27นะ
นะ
ครับ
ทางลูกพี่นี่ว่าไงมั่งหรือเปล่าทางนกยีน
ไม่ว่าอะไรครับ <chuckles>
ดูไหม
ครับผม
หัวหน้าดูไหม
ไม่ดูครับ <chuckles>
ไม่ดูนะครับผมอ้าวท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรกับทางกองเชียร์ของสิงห์โดมทองซึ่งวันนี้มากันเยอะมากเขาสังเกตดูนะคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ขอบคุณ FC แล้วก็แฟนมวยทุกคนครับที่มาตามมาเชียร์สิงห์คำทองหนึ่งขอบเวทีครับขอบคุณครับ <chuckles>
ครับผมไงขอโชคดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ